โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันครับวันนี้ผมภูมิจะเปีย AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม UNDECEMBER เช่นเคยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคในการใส่สกิลยังไงให้เล่นสาย COC เนี่ยแล้วก็สายสกิล buff เนี่ยแบบได้สบายๆนั่นเองนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะติดปัญหากับการเล่น COC แล้วมันทับช่องใช่ไหมครับใส่สกิล buff แบบถาวรเนี่ยกด buff ไปไม่ว่าจะเป็นสกิลขวานหมุนรอบตัวสกิลเกาะน้ำแข็งหรือว่าในส่วนตัวของสกิลพิษใช่ไหมแล้วมันตันช่องเนี่ยเราทำยังไงเนี่ยถึงจะให้ช่องพวกนี้เนี่ยมันเรียกได้ว่าใช้ประสิทธิภาพได้มากที่สุดเพราะว่าเราเนี่ยต้องใส่สกิล dash 2สกิลใช่ไหมแล้วก็สกิล buff แบบกดใช้อีก1สกิลแล้วก็สกิล damage อีกสกิลหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำยังไงเราถึงจะทำให้แบบว่า ตัวของเราเนี่ยนะครับใช้ประโยชน์ได้ในส่วนตัวของสกิลเนี่ยหลากหลายแล้วก็ใส่ได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะโอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันครับผมขอแนะนำน้องบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน 100% เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมด6ปีนะครับแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนตัวของเกมถังซาน 3D และรวมไปถึงเกม Ragnarok Tactics 2 ด้วยนะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 2:30เลยนะครับโอเคมา อันดับแรกนะครับให้เรากดไปที่ตัว K ตัว K ตอนนี้เนี่ยสกิลผมเนี่ยใส่ค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นสกิล warp ใช่ไหมแล้วก็สกิลกลิ้งใช่ไหมมันจะเป็นสกิล dash 2สกิลนะครับ2สกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลประเภท dash สกิลนี้เนี่ยเป็น COC ใช่ไหม แล้วก็สกิลนี้เป็นสกิลยิงปกติสกิลนี้เป็นสกิลวางบ่อพิษทำ damage ใส่บอสใช่ไหม แล้วก็อีกสกิลหนึ่งเนี่ยคือสกิลนี้ครับสกิลกด buff ก็คือกดใช้ buff เนี่ยปึ๊บขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เราสร้าง damage ได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้หลักๆแล้วเนี่ยถามว่าสกิลมันเยอะไหมเยอะมากครับถามว่าทำไมผมถึงใส่พอใช่ไหมกดไปที่ตรงนี้ หลักๆแล้วเนี่ยนะครับสังเกตไหมว่าตัวนี้เนี่ยผมจะใส่เป็นสกิลหลัก ตัวนี้สกิล warp ใช่ไหมตัวนี้สกิลกลิ้งตัวนี้เนี่ยเป็นสกิลโยนบ่อพิษทำ damage ใส่บอสใช่ไหมแล้วก็สกิลนี้เป็นสกิลในส่วนตัวของสกิลกด buff แล้วก็มันจะมีอยู่2สกิลที่ผมเอามาใส่ช่อง2ครับก็คือสกิล COC พิษใช่ไหมแล้วก็สกิลกด buff พิษครับ สังเกตนะครับ2อันนี้เนี่ยนะครับมันเอามาใส่ข้างล่างได้ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยผมได้มาจากเพื่อนๆในตอนที่ผมจำชื่อไม่ได้นะขออภัยเขามาบอกผมว่า คุณภูมิครับลองเอาสกิล COC เนี่ยไปไว้ช่อง2ดูครับมันใส่ได้เหมือนกันตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าสกิล COC เนี่ยที่เราลิงก์ไว้เนี่ยเราใส่ได้เฉพาะข้างบนเท่านั้นถึงทำงานได้แต่ไม่จำเป็นต้องใส่ข้างบนครับเอามาใส่ช่อง2ก็ได้เดี๋ยวผมไปสาธิตให้ดูนะอันนี้คือผมใส่เอาไว้ช่อง2นะ นี่ครับเดี๋ยวพาไปโจมตีมอนสักด่านดูนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้สกิล buff ให้ดูก่อนเลยนะครับสังเกตนะว่าตัวนี้ครับ ตรงนี้นะครับนี่อันนี้คือสกิล buff ติดตัวนะครับ ถ้าเรากดตัว R ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะกดสกิล buff แล้วก็จะมีสีเขียวๆเนี่ยรอบตัวก็คือถ้าเราทำ damage ได้ตามที่กำหนดเนี่ยนะครับทำ damage buff ได้ตามที่จะกำหนดเนี่ยติด5 stack buff เนี่ยมันจะระเบิดพิษใส่ศัตรูใช่ไหมแล้วถ้าเรากดตรงนี้ครับกดสลับช่องเนี่ยสกิลพิษยังอยู่ครับสังเกตไหมนี่สกิลพิษยังอยู่เนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนอาวุธแล้วก็การเปลี่ยนสกิลเลยแต่ สกิลช่อง2เนี่ยนะครับสกิลช่อง2เนี่ยผมแนะนำนะว่าเอาของที่เป็นสกิลประเภท buff ติดตัว แล้วก็สกิล CC เนี่ยเอามาไว้ช่องนี้ อันนี้เนี่ยเป็นพวกสกิลกดใช้ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถใส่สกิลเนี่ยได้หลากหลายขึ้น ก็คือแถวนี้เนี่ยเป็นสกิลประเภท buff เลย แบบ buff ติดตัวครับเหมือนสกิลพิษเนี่ยก็คือเป็นออร่าเลยนะแล้วก็ตัวนี้เป็น COC ใส่ อีกสกิลนึงเนี่ยอาจจะใส่เป็นเกราะน้ำแข็งก็ได้อะไรประมาณนี้ลองใช้ดูก็ได้นะครับแต่ว่าแถวบนเนี่ยเราก็ใช้เป็นสกิลประเภทกลิ้งหลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ warp อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปลองใช้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นบ่อพิษอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเอามาใช้ดูนะครับแล้วแต่ใครจะใช้แล้วก็กด buff ตรงเนี้ยปุ๊บนะครับเห็นไหมแล้วก็สกิลนี้เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมถ้าเราไม่กดปิดเนี่ยมันจะยังอยู่เหมือนเดิมนะนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่แบบช่องไม่พอเนี่ยสามารถใช้เทคนิคนี้เนี่ยเอาสกิลประเภท CC ไอ COC แล้วก็สกิล buff เนี่ยเอามาไว้แถว 2 ได้แล้วก็สกิลช่องแรกเนี่ยเอาเป็นสกิลประเภทโจมตีเลยอะไรประมาณนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นไหม COC ก็ยังติดเหมือนเดิมนะเนี่ย COC พิษก็ยังปล่อยไปเหมือนเดิมครับนี่เห็นไหม นี่ครับนี่ลองดูได้นะครับนะก็สำหรับใครที่แบบว่าช่องไม่พอแล้วกันนะโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อแรงใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ